สวัสดีครับ วันนี้มาพูดกันถึงเรื่องวงเดือน AEG ที่ผมเอาไปตัดเหล็กนะครับ มีพี่ชัดก็เอาไปตัดเหล็กด้วย ตัวเครื่องรอบ 3,800 รอบนะครับ ให้หาใบนะครับ ใบตัดเหล็กที่รองรับรอบนะครับ แนะนำคือ ตัวนี้ครับ Diablo รองรับ Max นะครับ Max อยู่ที่ประมาณ 5,800 รอบครับ ตรงนี้ อันนี้เป็นกล้องหน้ามันก็เลยสลับนะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นใบขนาด 6 นิ้วครึ่ง ตัวนี้ ส่วนตัวนี้เป็น ขนาด 7 นิ้วนะครับ ใบเขาดีมากเลยนะครับ ผมว่าดีมากเลยแหละ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเล็กลงมาแต่ไว้ใส่กับ 7 นิ้วได้ ไปใส่กับมิวอกกี้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ใส่มิวอกกี้ไม่ได้ มิวอกกี้จะมีเป็น 5/1/4 นะครับ ก็คือเดี๋ยว ส่วนตัวนี้มันจะมี ตอนแรกผมไปแกะตัวนี้ออกครับ แกนมันสามารถขยายเป็นอันนี้ 20 มิล แล้วขยายเป็นรู้สึกจะ 20 24 ป่ะ ไม่แน่ใจ ผมดันไปทะลึ่งแกะเนี่ยมันจะมาจะเป็นอย่างนี้นะครับ อย่าไปแกะนะครับ ไม่ต้องแกะมันปล่อยไว้เหมือนเดิม ทีนี้ถ้าเราจะใส่ใบพวกนี้ เราทำยังไง ผมไป เจาะเหล็กมานะครับ อันนี้มิล 6 บางคนอาจจะ adapt เดี๋ยว adapt แหวนมาก็ได้ครับ แต่ว่ารูต้องให้อยู่ประมาณ 20 มิลครับ ให้มันใส่ตรงนี้ได้ 20 มิลจะเจาะ 20 มิลดอก JD นะครับ ลงไปเลย เสร็จแล้วก็ออกมาแต่งเอา หรือไม่ก็เป็นแหวนก็ได้ครับ มาใส่อย่างนี้ครับ แล้วก็เอาตัวนี้ครับ ตัวบูทรองตัวนี้นะครับ ไปเจียนะครับ เจียตรงบ่า เจียตรงบ่าให้เสมอนะครับ เจียบ่าให้เสมอ ให้เสมอกับแผ่นเหล็กนะครับ เนี่ย มองเห็นไหม ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ลงเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นสภาพนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาใบใส่เข้าไป ตัวนี้จะเป็นรู 20 มิลนะครับ ใช่ป่ะ 18 จะเป็นรูที่ใส่กับตัวเพลามันได้พอดีครับ ผมไม่แน่ใจผมลืมละ แต่จะใส่ได้พอดีเลย นี่ครับพอเจียแล้วมันจะมีโผล่มาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวให้ดู นี่ให้ดูกล้องครับ นี่นะครับ มันก็จะมีบาร์ออกมา ตอนแรกมันไม่มีนะครับ เพราะว่ามันหนุนจนตัวนี้ตัวประกบแบบว่า หมุนได้รอบเลย อันนี้ก็ยังหมุนได้อยู่แต่ก็คือยังมีกึกกักกึกกักอยู่ นะครับแล้วเราก็ มา ใส่น็อตเข้าไป ตัวนี้นะครับ แล้วก็ล็อกใบนะครับ อันนี้จะตัดได้ดีเลย คือ7 นิ้ว ที่รอบ 3,800 นะคือเป็นรอบก้ำกึ่งครับระหว่างจะไม้ ก็ได้จะเหล็กก็ได้แต่คือ ควรที่จะหาใบที่มารองรับ เขาเรียกว่าอะไรรองรับเครื่องอะรอบเครื่องครับ ผมว่ารอบ 3,800 ก็ยังเร็วไปเพราะว่าเขาไม่ใช่เฉพาะตัดเหล็กไงคือเขาเป็นวงเดือนตัดไม้ เราแค่ adapt ไม่ได้ใช้บ่อยครับคืออย่าใช้บ่อยมากเกินไปก็เดี๋ยว พังไปมันก็จะ ไม่คุ้มกันนะครับควรที่ใช้ ที่มันเฉพาะ รอบที่ต่ำกว่านี้ครับ วงเดือนที่รอบต่ำๆก็มีหลายยี่ห้อก็มี ก็จะของผมก็ใช้มิวอกกี้แหละครับก็จะมีตัว8 นิ้ว กับ5 นิ้ว ส่วนตัวนี้ก็7 นิ้วก็ดูที่รอบแล้วกับใบแล้วมันได้ไงแต่คือ มองว่าเมื่อกี้ลองตัดนะผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอเพราะผมเป็นคนตัดเองพอดีลูกน้องทาสีอยู่ เรื่องกำลังตกนิดนึง แต่ด้วยขนาดเหล็ก มันขนาดใหญ่ครับมันหนา แล้วก็รู้สึกจะตัดแนวยาวประมาณ20 นิ้วอ่ะเอ้ยไม่20 นิ้ว10 นิ้วครับมันก็เลยยาวนิดนึงก็เลย อาจจะไปดึงแรงเครื่องครับเนื่องจากใบมันก็ ค่อนข้างที่จะคมอยู่ ใบคือไม่มีปัญหาเลยนะครับไม่บิดไม่อะไรเลยคือใบเขาคาบายเขาใหญ่มาก คือเหมาะมาก คือเขารองรับที่กำลังรอบที่ เนี่ยครับ 5,800 เลย ก็ถือว่าใช้ได้เลย48 ฟันทั้งคู่นะครับตัวนี้ ใช้รอบสูงกันอันนี้ผมที่ตัวหนังสือมันลอกวันนี้เอาไปตัดไม้ <laughs> ก็เลย ไม่ได้เอาใบตัดไม้ไปเอาใส่ใบนี้ไปแล้ว ที่ต้องหาเครื่องตัดไม้ใหม่ ก็คือมันถามมันได้ไหมมันได้ครับแต่ว่าควรไม่ควรบ่อย ก็ รอบเขาก็ประมาณนี้ครับเขามีบอกอยู่ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นกล้องกลางคืน ก็เป็นที่ 3,800 รอบอะครับ อยู่ประมาณตรงนี้ มองไม่ชัด ก็ใครที่มีอยู่แล้วก็ถือว่าโชคดีนะครับ แต่ว่าอย่า ถ้ามีประกันอยู่ไม่เป็นไร แต่อย่าให้ ถ้าหมดประกันก็อย่าให้พังนะครับ เพราะว่า ทิ้งเลย หรืออาจจะส่งซ่อม แต่ผมไม่แน่ใจว่าชุด brushless เขาจะแพงไหม ตัวนี้เปลี่ยนมาแล้ว เพราะว่าวันนั้นอุบัติเหตุนิดนึง เปลี่ยนมารอบนึงแล้วก็คือเหมือนกับคิดว่าได้ตัวใหม่มาเลย <laughs> แต่ body เดิมแต่ ได้ชุด brushless มาใหม่ แต่ก็คงไม่ขายเก็บไว้ ใช้เพราะเขาก็โอเค วัสดุคือ AEG ออกแบบวัสดุมาดีนะครับ วัสดุดีทุกอย่าง คือที่เขาเป็นรองเพราะว่าลองแค่ ชุด brushless ครับ ชุดมอเตอร์ เป็นกำลังที่ไม่สม่ำเสมอเท่ากับพวก Milwaukee นะครับ ถึงเป็นลูกก็คงไม่ดีกว่าแม่แน่นอน เพราะว่าตัวแม่เขาน่าจะดีกว่า คือแบรนด์หลักเขาก็ดีกว่าอยู่แล้ว แต่คือการไปเน้นการออกแบบซะ เยอะครับ ก็คือ ฐานทุกอย่างสวยงามมากครับ ลงตัวสุดๆเลย ตัวเครื่องดูแข็งแรง ก็แทบจะทุกอย่างเลยนะครับ สำหรับตัวไร้สายของ AEG Brushless นะครับ ทุกอย่างดูแข็งแรงหมดเลย แต่ว่าต่างที่กำลังแน่นอน ผมมีอยู่ 3-4 ชิ้นก็คือ ต่างที่กำลัง ยกเว้นหินเจีย หินเจียจะเสียงนิ่มมาก ก็คือ work ครับ ถือว่า work หินเจียจะ work มากนะ แล้วเป็นราคาที่ถูกกว่า Milwaukee อยู่ แต่ก็ใช้ได้ด้วย โอเคเลย ส่วนใบก็ มีติดต่อพี่ ธนกิจได้ก็คือทักมาหาผมก็ได้ครับ เดี๋ยวผมส่งให้ว่าเป็นใคร อะไรยังไง ผมก็แค่คนใช้งานคนหนึ่งนะครับ แค่มาแนะนำว่า อะไรควรอะไรไม่ควรเงี้ยบางทีแบบผมเจอหน้างาน ลองผิดลองถูกมาเยอะครับ ถ้าไหนดีผมก็จะมาแนะนำว่าดี ส่วนพี่ๆที่มีอยู่แล้วที่ยังไม่เคยลองก็ลองได้ครับพี่ ผ้าใบมัน น่าจะ ตัวนี้น่าจะแพงกว่า มันคือไม่ มันก็แพงกว่าใบมิวแหละ เพราะว่ามันใหญ่กว่าไง คือมันใหญ่กว่ามันก็เลยแพงกว่า <laughs> แต่ถามว่าถ้าเอาไปตัดเลยก็ถามว่าคุ้มไหมก็คือว่าคุ้มครับ เพราะว่ามันใหญ่ แต่ก็เหล็กบางๆถือว่ากินได้แน่นอน แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยนะพี่ที่ขาดไม่ได้เลย ห้ามลืมนะครับ สะเก็ดกระเด็นมากกว่าตัวตัดเหล็กทั่วไปแน่นอนครับ เพราะว่าตรงนี้เขาเปิดโล่งมาก ตัวตัดเหล็กทั่วไปจะแบบบีบแคบนิดนึงครับ เพื่อกันสะเก็ด ตัวนี้เขาเหมือนกับเป็นตัดไม้ครับ ก็จะโล่งๆนิดหนึ่งนะครับเนี่ย คือตอนตัดควรที่จะใส่แว่นมากๆเลยนะครับ ควรอย่างยิ่งเลย อันนี้ห้ามลืมเลย อันนี้จริงๆเลยนะครับ <laughs> ห้ามลืมเลย ควรหาแว่นใส่แว่นอะไรมาใส่ แต่ว่าตัวพอทำไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ จะต้องไปเล็งเอานะครับ ว่าใบมันจะไปอยู่ช่วงไหน เราก็ต้องกะเอา อาจจะไม่ตรงเส้น มันปกติใบมันจะอยู่กลาง กลางร่องนะครับ อันนี้มันอาจจะมาอยู่ตรงนี้ครับ มันก็จะกินประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย ประมาณ หรือว่ากินประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เมื่อกี้ผมก็ลืมแล้วว่ามันกินข้างไหน แต่โดยรวมๆแล้วเขา โอเคเลย work อยู่ครับ <laughs> ใครที่มีก็ถือว่าโชคดีนะครับ ได้ทั้งตัดไม้ตัดเหล็ก แต่ควรที่จะหาใบมาให้มันเหมาะนะครับ ใบที่ ตัดไม้ก็คือตัดไม้นะครับ ตัดเหล็กก็คือตัดเหล็ก อย่าไป รวมกัน เอาตัดเหล็กไปตัดไม้ก็ได้ แต่คนไม่ตัดเยอะไม่ได้ เพราะว่าก็จะทำให้ความร้อนเขาไปหนีบใบ <laughs> เพราะการคายขี้มันแต่ระหว่างเหล็กกับไม้ไม่เหมือนกันนะครับ ทุกท่านน่าจะรู้กันอยู่แล้ว ตัวนี้ เรื่ององศาใบเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ที อันนี้ใบก็จะกลับด้านนิดนึง <laughs> ถ้าเราใส่ก็จะอีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเหมือนตัดมือซ้ายมากกว่า <laughs> ไม่รู้อีซ้ายอีขวาเนี่ยประมาณนี้ครับ อันนี้ถ้าใส่ก็ต้องกลับด้านใบเล็กกว่าด้วย ซื้อมาสักอย่าง ลองให้หมดก็จะได้ ลองเหมือนกับเขาเรียกอะไรลองให้เป็นตัวอย่าง <laughs> ดีผมก็บอกดีไม่ดีก็บอกไม่ดี เรามาไม่อวยกัน อันไหนไม่ดีผมก็บอกไม่ดีเลย <laughs> อันไหนดีผมก็ว่าดีไปตามเนื้อผ้าครับ อันไหนมันรีวิวแล้วมันไม่ดีก็ไม่ลงวิดีโอไม่อะไร แต่อันนี้มาแนะนำ วิธีการใส่การอะไรพี่เวแบบว่าคือแหวนเวิร์ดอะไรก็ต้องลองให้มันนิดนึงมันไม่งั้นมันดิ้น ใบมันก็อาจจะสั่นอะไรเงี้ยมันจะแกว่ง ก็ต้องดูนิดนึงนะครับว่า อย่าให้มันแกว่ง ไม่นั้นเดี๋ยวมันจะไปกินตัวนี้ครับกินตัวขอบมัน ตัว safety มัน ก็คลิปนี้ก็ขอ เขาเรียกว่าอะไรจบการแพร่มมาแค่นี้ <laughs> ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่อง YouTube เก่งขี้โม้ครับ <laughs> ผมเพิ่งไปเปลี่ยนชื่อตอนแรกชื่อเก่งศักดิ์ก็เลยเป็นเก่งขี้โม้ดูดิมันจะมีคนมาติดตามเยอะไหม ก็แวะเข้ามาดูมาชม กดแนะนำอะไรในวิดีโอที่ผมทำ ผิดทำถูกอะไรเงี้ยผมก็แบบคือใช้มือถือครับไม่มีเวลาไปทำวิดีโอ บรรยายเหมือนคนอื่นๆเขาไม่ว่างขนาดนั้น <laughs> คือต้องทำงานด้วยอะไรด้วยคือถ่ายจากหน้างานจริงมั่งใช้งานจริง ลองตัดลองอะไรบางทีก็ไม่ได้ลองบางทีก็ตัดจริงเลยครั้งแรกได้ไม่ได้ก็เอาตรงนั้นเลย <laughs> ก็ประมาณนั้นนะครับก็ฝากกดติดตามไว้ใน YouTube ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ก็ขอจบการแพร่มาแค่นี้นะครับขอบคุณครับ